สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาชวนทำหอยลายผัดพริกเผาค่ะ เราไปดูส่วนผสมนะคะ และวิธีการทำกันเลยจ้า ค่ะ หลังจากที่เรานำหอยลายมาล้างนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันค่ะ ใส่กระเทียมทุบค่ะ ใส่พริกจินดาทุบค่ะ เจียวให้หอมกันเลยนะคะ ค่ะ เมื่อพริกแล้วก็กระเทียมนะคะ หอมดีแล้วนะคะ เราก็ใส่หอยลายลงไปเลยจ้า ลงผัดคลุกๆๆๆนะคะ ค่ะ เมื่อหอยลายนะคะ ใกล้เริ่มสุกแล้วค่ะ เราก็จะใส่ซีอิ๊วขาวค่ะ ประมาณ สองช้อนโต๊ะค่ะ น้ำมันหอย สองช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำพริกเผา หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ คนๆๆละลายให้เท่าๆกันนะคะ แล้วเราก็จะตัดรสด้วยน้ำตาลทรายแดงค่ะ ประมาณเศษสามส่วนสี่ช้อนโต๊ะ แล้วก็ผงนัวตามชอบเลยจ้า ใครจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ ค่ะ เมื่อหอยเริ่มสุกแล้วนะคะ เราก็จะนำใบโหระพาค่ะ มาใส่นะคะ เพื่อให้เกิดความหอมมากๆค่ะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันนะคะ หลังจากนั้นก็ปิดไฟค่ะ แล้วก็เตรียมตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะทุกคน ก็เสร็จแล้วค่ะสำหรับหอยลายผัดพริกเผาค่ะทุกคนลองไปหาทำกันนะคะ ง่ายๆแบบนี้เลยจ้า แต่ว่ามีความอร่อยมากๆค่ะ ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามนะคะ สั่นกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งกันด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ ครั้งต่อไหน ครั้งต่อไปนะคะ เราจะทำอะไรนั้น ฝากติดตามกันด้วยค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ